ใจเย็นน้องใจเย็น
ปั่นอะไรอีกแล้ว
เคลียร์หน่อยใครเคลียร์หน่อย
อะไรอ่ะ
เป็นอะไรครับคุณวันไหน
อ่ะวันไหนไม่อยู่
อ๋อไม่ใช่ครับ
รู้จักด้วยไหม
ทักผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมวกเหมือนกันไงพี่
ไม่แต่วันนั้นกูโดนดูบ่อยๆแล้วจริงนะไข่มึงยอมไหม
ทนไว้ก่อนเอากูนะเพื่อน กูไม่อยากโดนแล้วกูโดนด่าเละเลยคราวที่แล้วอ่ะ ใครจะเล้าก็เล้าอ่ะ
ถามไอ้เจวินอ่ะกูไปกับเจวิน
โดนด่าเละเลย
กูโดนคาย airdrop เลยแหละ โง่
มันทำเสียงล้อหลอกจัดเลย
ตีกูตายแล้วบอกโง่ ทำไงอ่ะอย่างเงี้ย ทำอะไรได้บ้าง
มองเส้นทางที่
ไอ้ไข่มึงเปิดอะไรไง
มองเส้นทางที่เรากำลังเดิน
ไอ้ไข่เหี้ย
ใครล่ะมึงดูนะไม่ใช่กูนะ
แต่ว่าไข่พูดเสียงเงียบ
ไม่ใช่
ไอ้ไข่โดนอะไรวะน้องรอบที่แล้ว โดนอะไรน้อง
โดนอะไรพี่
ไอ้โดนอะไรไอ้โดนใครด่า
ทุกกิจกรรมอ่ะ
โดนเราทุกกิจกรรมเลย
ไม่มึงโดนใครด่า
อ๋อ โดนโอ้เยอะเลยหลายคนเลยแหละ โอ้โดนด่าโอ้งอมมานั่งงอมอยู่พักนึงอ่ะ
ออกเลยอะออกเกมอะ
รออะไรอ่ะ บอกให้มาคุมน้องๆมึงเองสินะ
ไม่เป็นไรน้อง
งอมดิพี่
ไม่ถ้าพี่อยู่ในแก๊งมึงก็รู้นะพี่จะพูดผมว่าอะไรใช่ไหม
รู้นะมันรู้นะต้องทำไงอ่ะ
พูดอะไรถ้ากู
ชมรม leader
เออ
เอาเลยเว้ย
พี่แจ็คสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับเอ้ยน้องเอ้ยนี่มันแก๊ง30นี่หว่าเย้
ครับพี่ชาย
จบมาสามแม่งหาเลยอ่ะโอ้โหหล่อหล่อ ใครจะลั่นเหมือนพวกเองอะน้องโอ้
พี่ชาย
ไม่เห็นมีสาวบ้างเลยวะ
เดือนเดียวล่อไป4แก๊งอ่ะ
มันนะน้องมันนะมันนะมันนะ
มันจัดครับพี่
สวัสดีครับคนสวย
โอ้มีแต่ตุ๊จีนเว้ยเบื่อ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 
มันตุ้ยตุ้ยกันไหมครับผมมันตุ้ยตุ้ยมันตุ้ยตุ้ยอ่ะ รู้จักไหมครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
วันไหนค่ะวันไหน
วันไนท์เหรอครับ
เอาเจวินวันไหนเอ้ย
ไม่แถวนี้มีหมวยหมวยไหมครับหมวยหมวย
วันไนท์แปลว่าอะไรครับคืนเดียวเหรอ
ค่ะใช่
คืนเดียวพอเหรอ
พอไหมล่ะคะอยากได้กี่คืน
โอ้โห
เช้ากลางวันเย็น
อะไรครับเหมียว
กินข้าวด้วยได้ไหม
คุณหมดเองชนะได้ไงเนี่ย
มีแบบว่ายาก่อนอาหารยาหลังอาหารไหม
ต่อ200ใบเนี่ยยังไม่ต่อ
เออใช่ไหมพี่เฟิร์ก
ไปพักเถอะแก๊ง
เออมียาหลังอาหารยาก่อนอาหารไหม
จริง
แบบเนี้ย
แล้วข้างหลังครับ วันเดียวพอ
วันเลิฟ
ข้างหลังชื่ออะไรครับวันเลิฟหรือเปล่าครับ ชื่อวันเลิฟ
วันไนท์เนี่ยเจวิน
ผมว่าคุณเปลี่ยนชื่อวันเลิฟเดี๋ยวานะวันเลิฟ
หัวโอ้ยหัวขาวนี่ไง
ใครเรียกหมอ
ใช่ครับหัวขาว
เอางี้เดี๋ยวถ้ามีประกวดกี่เพ้าแล้วคุณไปลงเนี่ยผมขอเป็นคนตัดสินนะ เดี๋ยวผมจะให้รางวัลด้วยถ้าใครได้ที่หนึ่งอ่ะ ผมขอเข้าร่วมด้วยแต่ว่าผมไม่ได้เป็นกรรมการนะผมขอตัดสินด้วยสายตาของผมอะได้ไหม
สวยสวย
ถามว่ามันจะตะโกนทำไม
ฮ่าฮ่าฮ่าข้างในเขามีปัญหากันเหรอครับ ไม่เป็นไรนะคุณผู้หญิงเดี๋ยวอยู่ตรงนี้จะได้ปลอดภัยนะครับอยู่ใกล้ๆน้อง
ครับครับ
สวย
ไม่ค่อยหมวยเลย
เอ้ยโบโลเจน้องพี่เองพี่เองน้อง
มันอันนี้เอง
เจน้องพี่เองพี่เองน้อง
โอ้ยอันนี้ชุดหมวยโอ้ย
พี่ก็คุยกับสาวนิดเดียวน้อง
ไม่ใช่ครับ
โอ้จบมาหล่อจัดเลยดิโอ้สาวอ่ะมีสาวเลยจบมามีสาวเลยอ่ะ
นะครับมัน สอนไงพี่ก็สั่งสอนเด็กมาหน่อย
เฮ้ยพี่เพิ่งรู้ว่าไอของเรานี่มันมีนี่ด้วยเหรอน้องว่าพี่เห็นแบบๆอะมีนี่ด้วยเหรอ มีซอด้วยเหรอมีซอด้วยเหรอ
เออ
เห็นแบบๆอะ
ซ้อเหรอครับพี่
ส่งซออะ เห็นเขาลงหน้าเพจอะไรกัน
เหมือนพวกขนมชั้นเปล่าวะ
มีอยู่ครับพี่มีอยู่
ที่มันซ้อนๆกันอ่ะ
อ๋ออยู่ซีคอนนะพี่ซ้อน
โอ้โห
ใคร
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้ใช่คุณพิงค์ไหมครับเนี่ย
อยากกินขนมหวานวะ
ทำอะไรกันเนี่ยน้องทำอะไร
กินขนมชั้นกันไหมเพื่อน
ใช่คุณพิงค์ไหมนี่
อันนี้พักผ่อนนะพี่
พักผ่อน
ตีมาเยอะละน้องๆจะร้อง
โอ้ยพร้อมยำอ่ะ
คุยกับสาวอ่ะ สาวเองอะ
พี่ชายนี่เพื่อนครับเพื่อน
แล้วคนไหนแฟนเอง
ไปเลย
ไม่มีครับพี่ไม่มี
โอ้เขาไม่ชอบความรุนแรง
เดี๋ยวนี้ไอ้โปนพกไอ้นี่ไว้เพื่อนพกมีดกับเขียงไว้พร้อมซอยอ่ะ
โอ้โห ฝากน้องผมด้วยนะครับผู้หญิงได้ไหม
ได้ค่ะ
ดูแลดีไหมครับเนี่ย
แต่ดี
กลัวโดน
โปโลครับ
โอเคครับรู้เรื่องนะ
เยี่ยงครับพี่อยู่
พักกี่วันเนี่ยน้อง
โอ้ยโอ้ย
พักเหรอครับพี่ก็ อาทิตย์หนึ่งครับพี่เดี๋ยวลั่นต่อ
อาทิตย์หนึ่งโอ้นานไปพักอาทิตย์หนึ่งนานไปนานไปน้อง นานไปนานไปอาทิตย์หนึ่งนานไป
นี่พี่ไอเลนพี่แจ็คบอกว่าพักอาทิตย์หนึ่งนานไปเลน
ไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์เลยนานไปน้องชาย
ไม่มีตังค์เลยแจ็คบอกอาทิตย์หนึ่งนาน
อะไรเขาฟังมา3 วันเขาก็ฟื้นกันหมดแล้วที่เนี่ยโห
ไม่ไหวแล้วพี่ จะแตกแล้วแกล้งตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
ติดหนี้ติดหนี้ทีซี25 M
อะไร3 วันอะพี่
ดูให้
ฟาร์มวันเดียวก็พอแล้ว
เออเอาดิน้องเอาดิไข่เอาดิรออะไร21เอารออะไรล่ะ กับดูบอยไงที่บอกว่าติดใจอ่ะ
ไม่พี่ไม่ติดไม่เคยติด
ไม่เอาไม่ติดเลยเหรอเฮ้ยเสียนะแบบนี้เสียนะเสียนะไข่เสียนะไข่
ขาย
ใช่พี่ฟังผมนะผมไม่ได้กลัวแต่ผมกลัวเพื่อน
อ๋อไม่ได้กลัวด้วยใช่ปะ โอ้ยโอเคโอเคโอเคอ๋อกลัวเพื่อนกลัวเพื่อนทำไมหรอ
เพื่อน
เออไม่ไอ้วิลลี่เห็นไอ้วิลลี่มันไปฟาร์มมาเดียวมันได้มา 10M นี่ที่มันจ่ายไป900คืออะไรวะมันบอกว่าจ่ายไป900ได้มา 10M
โอ้ยใช่เหรอ
คืออะไรวะมันแปลว่าอะไรวะจ่ายไป900
มันเพิ่มแล้วเหรอ
เออมันเพิ่ม rate แล้วเหรอ
มันเพิ่มแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้วิลลี่
เมื่อวานกู 10M 700นะเพื่อน ไม่น่าใช่นะเพื่อนอันนี้
โอ้
อันนี้ไม่น่าใช่นะเพื่อน
อ้าววิลลี่มึงไปฟาร์มอะไรมึงบอกไอ้ไข่ดิว่ามึงไปฟาร์มมา 10M วันเดียวเนี่ยมึงทำไง900 บาทอะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
มึงฟาร์มยังไงวะ
มึงโดนชาร์จหัวคิวเหรอเพื่อน
10M 900 10M 900
มีใคร
ไม่มีนะ
ขายไหม
ไม่มีนะ
เห็นว่าที่โทร
ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะมี
เห็ว่าที่โทร
M เดียว
มันรวยทางเดียวมานี่หว่าใช่ป่ะโทรมามันเปิดการ์ดรวยทางเดียวมาใช่ป่ะ168อ่ะมันเปิดการ์ด168มารวยทางเดียวอ่ะรวยทางไหนไม่รู้ตอนเนี้ยอยู่ดีมันก็มีเงินขึ้นมาคืน TC เฉยเลยอะเออมันไปรวยทางไหนมาวะอยากรู้อ่ะอยากทราบอ่ะไอ้บุ๊กรู้ป่ะมีใครรู้ป่ะ
ไม่พี่ญาติเยอะ
หรอ
ใช่ยืมเงินมา
อ๋อเอออย่างน้อยก็ยังดีเว้ย
ใช่พี่
เออมันได้มันเนี่ยมันน่าจะนั่งฟาร์มอยู่น้องมันน่าสงสารนะไอ้โทนี่มันนั่งฟาร์มอยู่คนเดียว
ใช่พี่โทนั่งฟาร์มอยู่ตอนนี้
นั่งฟาร์ม
มันน่าจะตกปลาอยู่ตอนนี้กลิ่นกลับมาอีกทีมันน่าจะเป็นพวกชาวประมงอ่ะ
กินข้าวปลาเลยไหมแต่ไอโทมันชอบกินพิซซ่านะถาดหนึ่งอะถาดส่งพิซซ่า
พิซซ่าเหรอ
ตอนนี้พิซซ่าถาด rate เท่าไหร่อ่ะ
เออ
ใช่เหรอ
พิซซ่าปกติมันถาดพิซซ่าปกติถาด200เหรอ
ไอ้ที่มาถ่ายไปนี่มากินพิซซ่าอยู่เหรอ
ถามดิว่ามันไปกินพิซซ่า
ว่าแล้ว
ไหนอะ
มันเข้ามาด่ากูด้วยแหละ
ฟาร์มอะไรอ่ะ
ก็ว่าหายไปไหนโอ้ยกินพิซซ่าแซ่บแล้วก็ตัวแห้งต่อเลยเด็กงี้
พิซซ่านี่คือเมียพิซซ่านี่คือเมียมันเหรอ
ไม่ใช่พี่
คืออะไรวะ
พิซซ่า rate พิซซ่า
rate พิซซ่าอ๋ออ๋อ black market หรอเข้า black market หรออะไรนะชุมชนคนรักโปอะไรนะชุมชนอะไรโปโปนะอะไรโปโป
ไม่มีนะ
ถามโทรเลยนะอันนี้
อะไรนะ
ไม่เคยนะ
อะไร
พี่เฟิร์สผมโดนล้อจริงนะ
อ้าว
กูว่าง4 วันอะไม่มีเรียน
ไม่มีเรียนเหรอ
ตอนนี้พี่เรียนทำอาหารอยู่ใช่ไหม
เปล่า
อยากเป็นหนุ่มฮอตฟอร์ดผมจะพอจะเป็นได้ไหม
ฮอกฟอร์ด
ฮอกฟอร์ด
อะไร
ฮอกฟอร์ดฮอกฟอร์ด
ไม่ขำอะไรเได้ขำอย่างงี้มีคนขำเว้ยเจวิน
ครับพี่
ทำไงเนี่ยทำไงเนี่ยต้องเคลียร์ไงเนี่ย
เจครับ
ฮอกฟอร์ดนี่คืออะไรเพื่อน
กูวิ่งหนี
จุดจีโอ้ยกลับมา
จะล้อทำไมอ่ะล้ออีกแล้วเหรอเป็นพวกชอบล้อเหรอ
ก็ไม่ได้จะล้อก็เห็นถามแล้วว่าจะไปทำ
ไม่เล่นไม่ได้หรอก
ไม่รู้มันนะไปจุกอยู่ที่มันแล้วอยู่ที่ตัวมันเลย
ไม่มีนะฮอกฟอร์ดอ่ะมีแต่ฮอกฟอร์ด
สบายสบายชิว
ไม่ไปซักผ้าไงฟอก
ไม่ไข่มันจะไปออกฟอร์ดออกฟอร์ดมันจะไปเรียนมหาลัยออกฟอร์ดอ่ะ
ฟอก เออ
ๆแต่ว่าไอ้ไข่เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้กลัวดูบ่อยๆสักนิดเดียวนะ มันรักกันนิดเดียวก็ไม่เคยกลัว
กล่องตีปืนมา
ไม่มีเลย
อะไรมัน
ชาโคเลตอะไรวะชาโค
ชาโอ้ไม่รู้ว่าชาโคเลตแล้ววะ
ครับพี่
ของแกง
400 500
ไอ้ไข่บอกว่ามันไม่กลัวดูบ่อยๆนี่มึงว่าต้องคิดไง
โอ้
โห
ได้
หมิ่นนะ
มันพูดกลางเลยเมื่อกี้
โดนนะ โดนนะ
มันพูดกลาง
โดนนะ
เลยเมื่อกี้
ฮัลโหลชนะกิจกรรมนั่นเหลืองโดนหน้า
ไม่ต้องห่วงดูบ่อยๆโคตรเหงาบอกเลยโคตรเหงาอ่ะ
เอ้ยเล่นเดี๋ยวกูไปเล่นลูกก่อนเว้ยเดี๋ยวขอทำตัวมิวโยนหน่อย
แม่งขึ้นแต่ละอย่างพร้อมกันอ่ะแล้วตอนว่างก็ว่าง
โง่สุดปะ
เกิน
มีใครเปิดมีรถวะเปิดรถไว้ให้กูด้วยดิเฮียไม่มีรถ
โอ้
ประมาณคันเดียว6คนเนี่ยเอาเดี๋ยว6คนเดินไปเดี๋ยวพี่เอาคันนี้ไปเลยนะ ขึ้นมาสิ
รถเต็มเหรอ
ไอ้เฟิร์กมันติดไอ้นี่เหรอมันติดไม้กวาดเหรอ
น่าจะมีสาวนะตรงเนี้ย ไอ้ไข่จะเล่นอะไรก่อนเนี่ยมีทั้งร้านมีทั้งแบงค์มี
ทั้งรถ
เหล็ก
มึงจะเอาอะไรมึงจะเอา
มีทั้ง อาโรเตะ
เอารถเอารถเอารถ
มีแข่งรถด้วยนะ
เล่นรถก่อน มาพร้อมกันเลยเด็ก